จังหวัดนครนายก วัดธรรมปัญญาจัดสวดมหาพุทธาภิเษก องค์ท้าวเวสสุวรรณ วาระสอง ที่วัดธรรมปัญญาใกล้สามแยกโรงเรียนร้อยจปร อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พระครูสุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าอาวาส วัด ธรรมปัญญาจัดพิธีสวดมหาพุทธาภิเษกองค์ท้าวเวสสุวรรณวาระสองเมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งมกราคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที รับพรปีใหม่ โดยมีพระครูโพธิญาณโสพล เจ้าอาวาสวัดโพงามเป็นประธานในพิธี พร้อมมีพระครูสุนทรวชิรกิจ วัดหนองศาลา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พระสิทธิสิงหเสนี วัดพระยาสุเรนทร์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ด พระวัชระวิหารธรรม วัดพรหมวิหาร จังหวัดเพชรบุรี พระครูสุนทรพัฒนาลังการ วัดโพแก้วนพคุณ เจ้าคณะตำบลจักรศรีเขตสอง พระเกจินั่งปลุกเสก อธิษฐานจิตองค์ท้าวเวสสุวรรณ มีความสูง สี่เมตร ห้าสิบห้า เซนติเมตร กำหนดการเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มี ห้า เสาร์ วันเสาร์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวดมหาพุทธาภิเษกเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบห้า นาที วันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวดมหาพุทธาภิเษกเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้า นาที วันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคม สวดมหาพุทธาภิเษกเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้า นาที วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สวดมหาพุทธาภิเษกเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้า นาที วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวดมหาพุทธาภิเษกเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้า นาที และเดือนกุมภาพันธ์ เดือนมีนาคม เดือนเมษายน เดือนพฤษภาคม จะแจ้งกำหนดการสวดมหาพุทธาภิเษกให้สาธุชนผู้ใจบุญได้รับทราบกำหนดการอีกครั้งต่อไป News ยี่สิบสี่ สมบัติเนินใหม่ รัชนนท์เนินใหม่ภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน